เราเลือกวิธีเล่นกับน้องหมานะครับ ถ้าเราเลือกวิธีเล่นที่ชวนเขาเหมือนฝึกและสนุกไปด้วย เขาจะใช้พลังงานความคิดและสติครับ เราจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการเล่นเลยครับ ออกจากความผูกพันที่สนิทสนมกันมากขึ้น ก็จะมีการชี้นำสอดแทรกลงไปด้วยครับ การฝึกน้องหมาให้เหมือนการเล่นเกมนะครับ น้องหมาจะสนุกและตื่นเต้นทุกครั้งว่า เอ้ย ต้องทำยังไงถึงประจบเจ้าคนนี้ได้นะ ถ้าเราเอาวิธีนี้ไปใช้ทุกวันนะครับ น้องหมายิ่งเห็นเรายิ่งอยากจะทำครับ การฝึกกันเหมือนการเล่นเกมอันนี้นะครับ เราสามารถทำได้หลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเดินตามก็ได้ ฝึกนั่งตรง position ไหนก็ได้ ฝึกหมุนก็ได้ ฝึกเดินตามซิกแซกเป็นเลข 8 ตัว S ตัวอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบวิธีของผมนะครับ ถ้าฝึกเดิน leader walk แล้วก่อนที่จะทำแบบนี้ครับ ให้เว้นช่องว่างนะครับ พักสัก 10 นาทีแล้วค่อยมาเริ่มนะครับ ไม่อย่างนั้นน้องหมาจะสับสนครับ และจะรีบเดิน leader walk ลวกๆ แล้วมาเอาขนมในมือในช่วงนี้นะครับ เทคนิคการฝึกหมาจริงๆนิดนึงคือความอดทนครับ เช็คจังหวะให้ดี อดทน ถ้าน้องหมาไม่ทำตามหรือคิดตามไม่ทันครับ อย่าไปโกรธเขานะครับ ถ้าเราโกรธเขาเขาจะยิ่งรู้สึกว่าไม่สนุกครับ พอน้องหมาไม่สนุกนะครับ การทำตามความเต็มใจก็จะน้อยลงไปทุกครั้งครับ จนอาจจะไม่อยากฝึกกับเราเลยครับผม ไปแล้ว bye bye let's go เข้าบ้านจ้ายุงเยอะ
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy